สวัสดีครับวันนี้ผมมีรถเจ๋งๆมานำเสนอแล้วนะครับผมคันนี้เป็น Suzuki Caribbean นะครับเป็นแคปกระบะนะฮะป้ายเขียวบรรทุกแท้นะครับรถเดิมๆโรงงานนะครับ เรามาดูกันคันนี้เป็น 4 wheel drive นะฮะเครื่องเดิมนะครับ 1,300 cc นะครับ นี่ครับ สีบางเดิมนะครับคันนี้นะครับรถสวยครับสวยจริงครับ นานๆจะมีสวยๆอย่างนี้นะครับคันนี้ขายพร้อมทะเบียน1111นะครับแต่ว่าถ้าจะแยกก็เดี๋ยวเรามาคุยกันอีกทีนะฮะ คันนี้จะมี2ราคานะครับ ภาษีเต็ม65นะครับคันนี้นะฮะโอเค ดูภายในกันนะครับภายในสวยงามมากนะครับ เรียบร้อยนะครับผม ทุกอย่างนะฮะเกียร์โฟนะครับ จากศูนย์นะครับคู่มือยังมีอยู่เลยนะครับตัวดึงฝากระโปรง อยู่ใต้เก๊ะก็ เรียบร้อยดีนะครับ เบาะ เรียบร้อยครับคันนี้ข้างหลังนั่งได้นะครับ นี่นะฮะเอาครอบครัวไปได้ด้วยนะครับผม หรือว่าเพื่อนไปออกทริปลุยป่ากันก็มันดีครับ นะครับผมมา เรามาดูกันนะครับ นี่นะฮะ รถทรงดีนะครับผมน่ารักนะครับ ยางอะไหล่มีครบนะฮะ คันเล็กๆนะครับ ลุยไปได้ทุกทางนะครับผมสภาพอย่างนี้นี่หายากแล้วนะครับ มาดูกระบะข้างหลังกัน นี่นะครับผมเพิ่งล้างไปนะครับก็มีน้ำหน่อยนะฮะ นี่ครับ เดิมๆนะครับผม นี่ครับ ก็เรียบร้อยดีนะครับผม ปิดได้แนบสนิทนะฮะ โอเค ให้ดูทรงโดยรวมนะครับ โอเค เรามาดูเคาะกันดูนะครับ นี่ครับรถบางเดิมจริงๆนะครับ โอเคมาสตาร์ทเครื่องยนต์ดูกันดีกว่านะฮะ โอ้ นี่ครับเครื่องแน่นๆเลยครับเจ้าของเขาดูแลมาดีมากนะครับผม ไม่มีควันไหลนะฮะ นะครับควันไม่ไหลนะครับเครื่องแน่นนะครับ เดินเรียบครับ ดูฮะเครื่องเงียบกริบเลยฮะ เจ้าของดูแลดีจริงๆครับเหมือนรถใหม่เลยฮะตอนนี้นะฮะ แต่ผมขอปิดฝากระโปรงหน่อยนะครับ นี่ครับเสียงแบบ รถเดิมๆครับเสียงอย่างนี้ฮะ ดูนะครับ Suzuki Caribbean นะครับคันนี้นะครับแคปกระบะแท้นะครับป้ายเขียวนะฮะ ขายพร้อมป้าย 1111 นะครับ แต่ถ้าใครจะแยกก็เรามาคุยกันครับเดี๋ยวผมจะลงราคาไว้ให้นะครับ2ราคานะครับ 4 wheel drive อะไรใช้ได้หมดครับแอร์เย็นครับ แอร์เย็นเกียร์ 4ใช้ได้ดีนะครับเครื่องเสียงมี เปิดเพลงฟังได้นะครับ ทุกอย่างใช้งานได้ดีหมดนะฮะ โอเค ตามนี้เลยนะครับผม สนใจติดต่อมาได้นะครับผมที่ 089-980-0909 นะครับ เรามีบริการส่งในทั่วประเทศนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ